เมื่อบักอิด GTR ต้องมานอนเตียงเดียวกันกับสาวสวย100 วัน โดยมีกฎเหล็กว่า ห้ามแตะต้องเธอหรือผู้หญิงคนไหนเด็ดขาด และห้ามช่วยเหลือตัวเองอีกด้วย เพราะมันคือบททดสอบพิสูจน์รักแท้สุดฮาที่เต็มไปด้วยกับดักและแผนการสุดยั่วใจ เรื่องราวเริ่มต้นที่เพย์บอยตัวพ่อควงสาวไม่ซ้ำหน้า นามว่าบักอิด GTR เขามีปมในใจตั้งแต่มัธยมปลายเพราะแอบชอบสาวสวยที่ชื่อว่าคาเลน เขาวางแผนจะแกล้งชนเธอเพื่อทำความรู้จัก แต่ก็ดันชนผิดคน แถมคาเลนยังเข้าใจผิดว่าเขาชอบผู้ชาย ขณะที่รีบตามไปอธิบาย เขาก็โดนรถชนจนต้องเข้าโรงพยาบาลพักใหญ่ วันที่ออกจากโรงพยาบาล บักอิดบังเอิญเจอคาเลนที่กำลังตั้งท้อง และพ่อของเด็กก็ไม่รับผิดชอบ ด้วยความเห็นใจ เขาจึงอาสาเป็นพ่อของเด็กในท้องให้ แต่โชคซ้ำกรรมซัดพ่อของคาเลนดันมาเข้าใจผิด คิดว่าบักอิดทำลูกสาวเขาท้อง เลยจัดชุดใหญ่กระทืบบักอิดจนน่วม จนต้องกลับไปนอนโรงพยาบาลอีก3 เดือน พอออกมาคาเลนก็ถูกส่งไปเรียนต่ออเมริกาซะแล้ว จนวันเวลาผ่านไป บักอิดกลายเป็นหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดัง ในวันเกิดของเขา เขาสลับรางสาวสวย2คนได้อย่างเหนือชั้นในโรงแรมเดียวกัน ซึ่งคณะสาวสวยคนละชั้นทำทีเป็นคุยโทรศัพท์ แต่แอบไปหาสาวอีกคน ระหว่างทาง เขาดันเจอสาวสวยที่กำลังสับรางหนุ่มๆเช่นกัน บักอิดเข้าไปจีบเธอ แต่ก็โดนปฏิเสธหน้าหงายไม่เป็นท่า สุดท้ายสาวๆของบักอิดก็จับได้ว่าเขาคบซ้อน เลยโดนบอกเลิกแถมโดนตบไปอีกคนละที และคืนต่อมาบักอิดโทรเรียกเพื่อนหมอมาที่บ้าน เพราะน้องชายของเขามันดันติดดึงไม่ออก หมอบอกไม่เคยเจอเคสแบบนี้ เลยต้องโทรหาน้องสวยสัตวแพทย์สาว เพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะอาการแบบนี้มักเจอในหมามากกว่า น้องสวยช่วยบักอิดได้สำเร็จ เขาจึงได้ขอเบอร์เธอไว้พอได้ตกหลุมรักเธอเข้าให้แล้ว ที่ห้องพักน้องสวยอยู่กับเพื่อนสาวสุดแซ่บ2คน พวกเธอชี้ให้น้องสวยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที น้องสวยเล่าว่าตอนนี้เธอกำลังสนใจผู้ชายคนหนึ่งอยู่ เพื่อนๆเลยคะยั้นคะยอให้ชวนเขามาปาร์ตี้ด้วยกัน และชายคนนั้นก็คือบักอิด GTR นั่นเอง คืนนั้นน้องสวยดื่มหนักจนเมาไม่ได้สติ บักอิดเห็นโอกาสเลยพาเธอไปที่ห้องนอนหวังจะเข้าไปเดินงานอย่างเต็มที่ แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น น้องสวยตื่นขึ้นมาคิดว่าเสียท่าบักอิดไปแล้ว แต่พอเห็นเขานอนหลับอยู่ในอ่างน้ำก็รู้ได้ทันทีว่าบักอิดไม่ได้ทำอะไรเธอ น้องสวยเลยทำอาหารเช้าให้เขา และถามเขาว่ามีแฟนหรือยัง บักอิดบอกว่าไม่มี แบบนี้ก็เข้าทางเป็นอันว่าลองคบกันดู น้องสวยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง แต่พวกเธอดันสงสัยว่าบักอิดอาจจะไม่มีน้ำยา หรือเป็นโรคติดต่อก็ได้ แต่น้องสวยเชื่อว่าบักอิดรู้สึกดีกับเธอจริงๆ แต่เพื่อนๆกลัวว่าผู้ชายได้แล้วจะทิ้ง เลยเสนอแผนการพิสูจน์ใจบักอิดด้วยการให้ทั้งสองคนนอนเตียงเดียวกันเป็นเวลา100 วัน โดยห้ามเขาแตะต้องเธอหรือผู้หญิงคนไหนเด็ดขาด และก็ห้ามเขาช่วยเหลือตัวเองอีกด้วย น้องสวยเห็นชอบกับแผนการนี้ จนหลายวันต่อมา น้องสวยนัดเจอบักอิด เธอสารภาพว่ามีใจให้แต่ก็ยังไม่ไว้ใจ บักอิดถามว่าต้องทำยังไงถึงจะเชื่อใจเขา น้องสวยเลยบอกให้เขาย้ายมาอยู่กับเธอและนอนเตียงเดียวกันกับเธอ100 วันห้ามแตะต้องเธอหรือผู้หญิงคนไหนบักอิดตอบตกลงทันทีแต่แค่วันแรกที่ย้ายเข้ามาบักอิดก็โดนเพื่อนสาวของน้องสวยรับน้องจนเขาแทบเก็บอาการไม่อยู่และบนเตียงนอนก็มีกระจกกั้นกลางเพื่อความปลอดภัยของพวกเขาทั้งคู่และอาหารมื้อแรกในห้องสาวๆก็มีทั้งกระเทียมหอยนางรมอาหารบำรุงกำลังผู้ชายที่จะปลุกความเป็นชายในตัวบักอิดแถมตรงหน้าก็ยังมีหนองโพล่อตาล่อใจอีกการจะทดสอบกันให้ตายไปข้างบักอิดพยายามตั้งสติหันไปดูทีวีแต่สาวๆบอกว่าพวกเธอไม่ดูทีวีมีแต่หนังดีวีดีให้ดูซึ่งมันก็มีแต่หนังอย่างว่าทั้งนั้นแถมเพื่อนน้องสวยยังเดินนุ่งผ้ามาขยี้หัวใจซ้ำอีกและแกล้งอาบน้ำเปิดประตูทิ้งไว้บักอิดได้เห็นเต็มสองตาจนต้องนั่งสวดมนต์สงบจิตใจเมื่อแผนแรกไม่สำเร็จเพื่อนของน้องสวยเริ่มแผน2ทันทีเธอแกล้งทำเป็นมีแมลงสาบในผ้าเช็ดตัวและขอให้บักอิดช่วยบักอิดเจอแบบนี้ติดๆกันก็เริ่มทนไม่ไหวเลยใช้ค้อนทุบหัวตัวเองให้สลบไปให้รู้แล้วรู้รอด คืนนั้นน้องสวยกลับมาที่ห้องบักอิดก็รู้แล้วว่าทั้งหมดเป็นแผนของน้องสวยกับเพื่อนที่ตั้งใจจะแกล้งทดสอบเขาแต่เขาก็ตั้งใจจะอดทนให้ได้จนถึงวันที่14บักอิดไปปรับทุกข์กับเพื่อนที่เป็นผู้กำกับหนังผู้ใหญ่เพื่อนแนะนำให้เลิกยุ่งกับน้องสวยซะแต่บักอิดยืนยันจะสู้ต่อไม่นานเขาก็เริ่มอาการหนักฝันว่าตัวเองเป็นพระเอกหนังของเพื่อนจนธาตุไฟเขาได้แตกขึ้นมาด้วยความที่กลัวว่าจะห้ามใจไม่อยู่เขาเลยสั่งทำกางเกงล็อกที่ต้องใส่รหัสถึงจะถอดมันได้ วันที่59บักอิดได้เจอพ่อแม่ของน้องสวยพวกเขากินหม้อไฟจนบักอิดปวดท้องหนักเขาต้องรีบมาเข้าห้องน้ำแต่ก็ดันปวดจนลืมรหัสปลดล็อกสุดท้ายมันก็ระเบิดเละเต็มกางเกงต้องเรียกช่างมาช่วยถอดกางเกงให้ พอกลับถึงห้องน้องสวยต่อว่าที่เขาหายไปบักอิดโมโหมากบอกว่าเขาทนมาตั้ง59วันแถมยังสั่งทำกางเกงรักษาพรหมจรรย์อีกทันใดนั้นน้องสวยก็หัวเราะออกมาเพราะความจริงเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วบักอิดโกรธจัดที่เหมือนเธอตั้งใจจะแกล้งเขาน้องสวยพยายามง้อบอกว่างั้นคืนนี้ก็เดินงานได้เลยไม่ต้องอดทนอีกแล้วแต่บักอิดกลับโชว์หล่อยืนยันว่าจะอดทนจนครบ100 วันตามสัญญา วันที่76น้องสวยต้องไปทำงานกะกลางคืนที่คลินิกอดีตกิ๊กของบักอิดโทรมานัดเจอเขาบักอิดที่รู้ว่าโดนกล้องแอบดูอยู่ก็เลยแกล้งทำเป็นง่วงแล้วปีนหน้าต่างหนีออกมาจากทางห้องน้ำซึ่งไม่มีกล้องแอบถ่ายซ่อนอยู่เมื่อได้เจออดีตกิ๊กสาวเธอก็ดันเป็นผีที่ตายไปแล้วมาหลอกหลอนซะงั้นบักอิดสับตีนแตกหนีผีกลับมานอนที่บ้านทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในขณะเดียวกันน้องสวยที่คลินิกก็มีชายหนุ่มรูปหล่อเศรษฐีชื่อว่าแดเนียลได้พาหมามาหาหมอเขาตกหลุมรักน้องสวยตั้งแต่แรกเห็นและคืนนั้นแดเนียลอาสาไปส่งน้องสวยที่บ้านทำให้น้องสวยนอนคิดทั้งคืนจนวาวุ่นเพราะแดเนียลคือชายในฝันของเธอหากเขาชอบเธอจริงๆเธอจะเลือกใครดีระหว่างเขากับบักอิด และวันที่ 92 เพื่อนๆดื่มฉลองให้กับบักอิดที่อดทนมาได้นานขนาดนี้ทั้งคู่ตั้งใจว่าพอครบ100 วันจะมั่นกันทันทีแต่แล้วบักอิดก็ได้เจอคาเลนหญิงรักแรกในสมัยเรียนอีกครั้งทั้งสองแลกนามบัตรกันและดูเหมือนคาเลนยังมีใจให้เขาอยู่ไม่น้อยจนถึงวันที่ 99 เพื่อนๆจัดปาร์ตี้สละโสดให้ทั้งคู่ที่โรงแรมน้องสวยเจอแดเนียลโดยบังเอิญเขาถือโอกาสอัปเกรดห้องให้เธอพร้อมอาหารและเครื่องดื่มแต่บักอิดก็รีบเข้ามาแสดงตัวว่าเป็นแฟนน้องสวยขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกับปาร์ตี้บักอิดก็ได้เจอกับคาเลนอีกครั้ง คาเรนชวนเขาไปที่ห้องหวังจะเดินงานกันอย่างเต็มที่ ส่วนน้องสวยก็โดนแดเนียลทำคะแนนแบบจัดเต็ม ทั้งดอกไม้ ทั้งจุดพลุเต็มท้องฟ้า และมอบแหวนเพชรเม็ดโตขอเธอแต่งงาน มันทำให้น้องสวยจินตนาการถึงชีวิตในอนาคต ที่ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกเป็นขโยง เธอเลยปฏิเสธเขา จากนั้นก็เดินออกมาโทรหาบักอิด ซึ่งเขาก็โกหกว่าอยู่คนเดียว แต่ความจริงกำลังอยู่กับคาเลน แม้น้องสวยจะเห็นทุกอย่าง แต่เธอก็ยังไม่ได้โวยวายอะไรออกมา ในที่สุดก็ถึงวันที่ 100 พิธีหมั้นของทั้งคู่ถูกจัดขึ้น พร้อมวิดีโอ present ในงาน แต่แล้วก็มีคลิปของบักอิดกับอดีตกิ๊กสาวได้ถูกฉายขึ้นบนจอ มันเป็นฝีมือของพนักงานโรงแรม ที่ต้องการเอาใจแดเนียล ซึ่งเขาก็ไม่ได้สั่งให้ทำน้องสวยถึงกับประกาศยกเลิกงานหมั้นทันทีทำให้บักอิดเสียใจมาก กับสิ่งที่ทุ่มเทมาตลอด100 วัน แต่แล้วน้องสวยก็บอกว่า เธอจะแต่งงานกับเขาเลย โดยที่ไม่ต้องหมั้นกันอีกแล้ว บักอิดก็ถึงกับงง เพราะความจริงแล้วก่อนพิธีเริ่ม คาเลนได้มาเล่าความจริงทั้งหมดว่า เมื่อคืนบักอิดปฏิเสธที่จะมีอะไรกับเธอ เขาเป็นผู้ชายที่ไม่เอาไหนมาทั้งชีวิต เขาเลยอยากเป็นคนที่พิเศษให้ใครสักคน เขาจึงพยายามรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับน้องสวย หลังจากนั้นแดเนียลก็ไล่พนักงานคนนั้นออก และได้ทำความรู้จักกับคาเรนเพื่อสานสัมพันธ์กันต่อ ส่วนบักอิดกับน้องสวยที่อดทนกันมาถึง100 วัน พอได้เข้าเรือนหอ ก็บรรเลงเพลงรักจนพื้นห้องถล่มลงมา ดูจบแล้วถ้าชอบคลิปนี้ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง 6xDuck เอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆ กดส่งสติกเกอร์คนละหนึ่งดวงในช่องคอมเมนต์แอดจะไปกดหัวใจขอบคุณทุกคนเลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ